สวัสดีค่ะ น้องมุกค่ะ วันนี้จะมาเล่นเกม แต่งตัวเอลซ่ากันไป ไปเล่นทะเล โอเค ก็จะมีชุดให้เราเลือกสี่ชุดนะ ชุดนี้ ชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้ ชุดนี้ด้วย จะเอาชุดไหนดีอะแล้วก็มีชุดอย่างนี้ด้วยนะ นี่อย่างนี้ก็สวย นี่เอาไหนดี อันนี้นะ อันไหนอ่ะไม่ต้องใส่รองเท้าหรอกนะ เอาใส่ก็ได้นะ แล้วก็ถุงมือถุงมือ เอออันนี้ไหม อันนี้ละกัน เอ่อ อันไหนดี อันนี้ไหม อันนี้อ่ะเนี่ยเออเอาอันนี้ดีกว่านะ ไป ไป โอเค ที่นอนเหรอ สีแดงแล้วก็ต้นไม้ ต้นนี้แหละ เออโอ้โหมืดทึบเลย <laughs> ดูสิ มืดเลยอ้อสว่างชอบเราต้องสว่างอ๋อเป็นเด็กน่ารัก เด็กก่อทราย แล้วก็ไม่มี แล้วก็เป็นคนถ่ายรูป โอ้ย เด็กก่อทรายแล้วกันนะ ไป รถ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 ชุบรถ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 โอเคก็เสร็จแล้ว น่ารักไหมนี่ ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย